บอกแล้วว่าอย่าปากหมา
เลยนะ
วันดี
โอเค
โอเคยังไงก็ไม่เราจะต้องช่วยไททันสปีกเกอร์แมนให้ได้ไม่ว่าเขาจะ
ไง
มีผู้ของคนเธอ โอเค อย่า
จะไปไหน ไม่
จะไปเลยของฉันกัน มาปากหมา น่าจะจ่ายนี่นะ เออ อ๋อ
เอ้ย ไม่มีใครจับกูโดนหรอกไอ้ นี่แน่ตูมไปไหนไปกับเฉียไหม
จะทำลายเมืองเลยนะ ไม่ไหวแล้ว
สวัสดีแอฟโฟ เป็นยังไงบ้างแอฟโฟ
ไม่น่าปล่อยให้ฉันเข้าไปเลยอีบ้า ปืนกูไม่อีก เฮ้ย โอ้ย รถถังโดนทำลายจนได้ โอ้